ว่าแม่นอีเมยไปช่วยกูเลย
อันนี้ ทุกคน มึงได้สูตร
ป้า
เอาเสาดินออกดู
เออ
มาสูบน้ำล้างพี่น้อง ถอยหลังไปเนาะ โอ้ล้างแล้วละขาวอ่อนพอนี่พี่น้องนี่ เขาป่าปุบกับพอปับ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ขูสู่คนสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาลงมาเฝ้าโต่งเบิดมือซะว่าพากันยกครัวลงมาแต่ว่าป่ามันบ่ลงโต่งเนาะ สุดท้ายก็ได้หาหน่อไม้แกงกิน ตอนบ่ายก็เลยชวนกันมาหาเห็ดมาหลอกป่านะเขาเจ้าว่าเห็ดละโงกออก แต่ว่ามื้อก่อนที่ซอนไปหากับหนาอามาลาน่ะก็ได้อยู่สองดอก จุ่มแน่กับบานน้ำก็เลยแต่ว่าอันมื้อนี้บ่ได้ไปไกลเนาะทุกคน เขามาหาในป่าหัวเทียงนี่แหละ เดี๋ยวมาหลุนน้ำกันว่ามันสิมีบ่ แต่ก่อนแต่ตอนเฮ็ดหลายบ่ได้อึดแบบนี้นะอย่างเขามาเท่านี้ก็มีพอได้ ได้แกงอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นะสิหาทั้งเฮ็ดแล้วก็สิขุดทั้งมันนำเนาะ
ตั้งแต่พูดลงไปก็เป็นอันนี้นะ
มักเห็นนะสาเห็ด
เดี๋ยวนะ
โอ้ สิพอได้เก็บแต่เห็ดแดงนี่บ่ นี่ หมุนแล้วบ่จัก
มันก็หึมแล้ว
นี่ก็ได้สองดอก บัดแล้วจังขุด หาขุดทางใดว่าทางดินทรายพู้ เราหาเห็ดจังขุดมัน
สะออด
เห็ดก็ได้สองดอกมื้อนี้หัวมันกับหัวซ้ำเนี่ย เดี๋ยวสิขุดให้ประมาณมันพอต้มถ้วยหนึ่ง ก็ขุดบ่ได้ไก่ดอกคนในหลังถาดไม่เท่าหน่อยเนาะ พอแถวนี้นะเครือมันน่ะหลายอยู่ยันแต่ ขุดบ่ได้มันหมาหิน
ป้าทำไมเลือดแค่หัวบักใหญ่
คอเลิกบ่
ได้ได้นำออกบ่อยด้วย
หมักหินลงขุดลงไปแล้วมันจะเป็นหมักหิน
ฉันจะเอาเธอมาให้ได้
มื้อเช้านี้มันฝนตกน้ำมันเลยลงพื้นเบิดมันหึม
แล้วผูก
น้ำออกบ่
เก็บน้ำสางก็ได้
โอ้ยน้ำไหลออกมาดูดิน ขั้นดินทรายเนี่ยเอาขึ้นเอา
เนาะดินทรายถอดเอาโลด
มือแนะนำจนเต็มคุมมัน มันออกบ่อมาเองเด้พี่น้องเอาซ้ำเอาได้ฮะนะ นางบอกว่าหัวใหญ่เห็นเจ้าหัวเก่าบ่เดี๋ยวนะ อะกูย
โอ้ย
กูว่าอยู่สู่พุ่นขวัญอันใหม่มันนะเบิ่งดู
โอ้ย
มันอยู่ทางในผู้สันๆนะ
มีสองอัน แม่นบ่ นี่
หัวเก่ามันเบิ่งในหัวใหม่นะซ้ำนะ
โอ้บุเนี่ยผูกเครือ
ผู้
อู้
เอาไปต้มได้บ่จังวะนี่
ได้มาหักบ่ผู
ถ้ามันบ่ได้ต้มก็สิบ่ยอมเมื่อทุกคนถ้าเบิ่งคุมเนี่ยเบิ่งแนะนำมันออกมาแล้ว เอาประมาณถ้วยหนึ่งก็พอแหละ
โอ้บ่บากหิบกระดิ่นเหนียว
นิดเดียวบ่พอน้ำมันออกบ่ออกมาแล้ว ถ้าจังว่าเจ้า บ่ได้อันหนึ่งอยากได้อันหนึ่งเลยบ่ได้เอากระโปรงมาเผามานำเนาะว่ามันตักน้ำ เห็นหูอยู่
สุดเลยบ่จ๊ะ สุดแล้วตัวนี้
ซับออกที่หักไหม โอ้ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสิหัวใหญ่บ่ ตอนซ้อนมาหลอกคุดกับน้องเมยน้องทำน่ะคือจังหวะกำลังสีใหญ่บัดมาหอบนี้แฮง ห้างกระโป้ง อาโก
ตัวนี้เลยค่ะ
คอมันอยู่เลิกกันนั่นน่ะ
ได้อันนี้จักสิบอันก็พอเลยเนาะ
หกเจ็ดอันก็พอต้มแล้ว
อืมเปื้อน
เพื่อนก็สร้างมาอาบน้ำอยู่น้อง เบิดแหละ นี่ ถือว่ามันแล้ว
โอ้พี่เครือนี่บ้าใหญ่ๆเลย
ยันแต่บางเห็นทางผู้ ขุดมาท่านในที่ใดๆแหละน้ำออกบ่อแล้ว สุดระบดจัก อุ้ย ยังอยู่
หัวใหญ่อยู่
จังว่า ถ้าได้สอบเบิ่งขางมันสมมติ
นี่จ้ะ
มันเก่ามา
ลึกเนาะ
คอมันลึก สุดซ้ำนี่แหละค่ะ อ้า ฮัก ว่าเสียวมือคีนออก
โอ้
นี่
ป้าดหัวบักใหญ่
เดี๋ยวเสียทั้งเครื่องมันคือมาให้เบิ่ง ท่านอนาไก่มันตายอยู่บ่วะ นี่อุ้ย ทุกคน
อืม
นี่ อู้เดี๋ยวมันโค้ง เห็นปะ
หัวใหญ่หักบ่ยาวเนาะ
มันเดี๋ยวมันมาขอดในนี่นี่ได้ละ อันนี้คือเครือมันพี่น้องใบมัน นี่ ปอดเบิ่งความยาวของมัน ผู้ เหงานะอยู่พุ่น ใบในยูพีมันโกงมาบรรยากาศครึมๆแต่ว่าฝนบ่ตกเด้ เจ้ามันสิเท่งมามื้อแลงบ่จ๊ะ
อืมหัวใหม่เลย บักใหญ่เลย
ใหญ่แฮงบ่ ปาดใหญ่แฮงนาง
สมเครืออยู่
ใครอยู่บ่มีหวังเห็นอยากได้ลงไปอีกนี่แหละ
นั่น
พี่น้องหัวมันเลยค่ะ อืมหัวใหญ่แฮง มันนกซ้ำถือว่าใหญ่สุดๆแล้วบ่แนะนำออกมาเขิงคุ้มแล้วขุดทันได้ได้ซ้ำ
หักหัวไหม้เนาะ หัวเก่าจะอยู่ทางใด
อย่าว่านะขุดจนอยากตาย เป็นหัวเก่า
ที่หัวเก่าสงสัยอยู่พี่ เด้อน้ำออกเลย
คอดมักหินกึก คือสิได้แต่ซ้ำนั่นแหละ
โอ้
มันขี้ตม
เสียดายเด้ ขี้หินจน
หอดบ่เคิงซ้ำเนาะ
ขี้หินจนซับบ่ลง มันเป็นขี้หินแบบแน่นๆนะ
เอาซ้ำนั่นละ ถึงแล้วนะคะ จับตาดูให้ดี
ซับอยู่หลุมก็ยันมันหัก โอ้ยยังหักอยู่
อู
ป้า
้ ปลาจนอยากซ้ำแขนเด็กหน่อยปุ๊อุ้ยมันอันนั้นคือโบโฟกัสเลยนี่ ใหญ่แหง
เห็นหัวเก้า
ได้ซ้ำนี่สี่คุ้มกับพ่อแล้วนี่ค่ะมันหัวใหญ่ๆและได้สุดนะ เทียมก็มีแต่ขี้ดินแบบนี้
มันดินเหนียว มือมันแดดผัดบ่พากันมาขุดเด้
มื้อนี้เราหาเห็ดบ่ได้แล้วก็เลยขุดเลย ท่านได้เห็นหดเหงาเลยน้ำนะอยากออกโป้เลย
แต่ยังน้อยดอกหาเลาะขุดน้ำสางเนาะ น้ำสางหน่อย
เออหัวใหญ่เลยชูเจ้า ขั้นสิบ่แม่นหัวอันนั้น
อำมาลาปาลีเราส่งขอความเสียงมา
เราขึ้นเราจะ จักว่าหัวเก่ามันมาจากไหนเนาะ
ดึงเบิ่ง
ดินเหนียวเลย ระวังดำเสียม เดี๋ยวว่านะพี่อันใหม่มันนะ
อืม อืมก็ใหญ่อยู่ หักเหงามันเลยมาอันนั้น
หักเลยดิ
กลนำเอา
พี่อันเก่า อุ้ยมันมีซามีอีกสองอัน คือมันมีหักหรือมีอีกอันหนึ่งเหรอพี่
อืม มันมีสามลำลงไปทางลำเก่า
เออ แต่ว่าอันทางล่างน่ะเป็นแต่ใหญ่ดิ
กดเอาให้มันได้
ว้าโถดินโคตรเหนียวเลย ทุกคน เอาไปอนาเต่าได้เนาะ ปั่นเต่าคือสิค่ะ เดินไปโอ้
อืมเสียงหัก
ดังโป๊ะคือจังหวะสูด
อุ้ยยังยังบักลายหังกะเครื่องนี่นะ
โอ้ยอยากให้ ได้หัวเก่า
อืม
มีหัวใหม่
อุ้ยบักใหญ่เนาะตัวนั้นกะ
ตัวนี้มันสุดเร็ว
แม่นบ่
เอาคืองมแล้วพอก็โดด
มันมีแง้มมันเป็นแง้ม
คือมันคือมีอีกอันหนึ่งบ่บ่แม่น
มันเป็นแง้มอันเดียวแล้วมันเป็นแง้มออก
ดึงหรือดึงลูกคุดลงอีก
ขุดก่อน
ดึงแล้วเด้
ได้บ่
จากมันอันนั้น มันหลอกลวงเหรอสุ
อ้าว
มันเก่าตีนี่นะ
จากไม้หักมันอันนั้น แม่นบ่เก้าหั่นแหละ มันเบิ่งบ่ออกมันค่ากี่ตม
เอากู บ่มีอีกติ บุษาดีใจ มันเบิดเลย น้ำมันออกเลย ปลามันซะ
งัวเข้ามาแล้วมัน
มักหินพอดี ผู
เสียงน้ำ
ทมอยู่มันสิตายเพิ่นบ่ทม
บ่ตายดอก
ทมแต่ในนี้
ขุดในใส่ก็มีแต่น้ำออกบ่
เอาซ้ำนี่บ่
มันฮอดขี้หินแหละ
อืม
ซับอยู่ลุ่มๆพู้นซับซึ่งมันสุดโลด
งมหมด
ซับซึ่งมันสุดโลดมันจะบ่หัก
มันสุดแล้วมันสุดแล้ว อืมเดี๋ยวตายเด้อ วู้
อืม
ตัวนี้ได้งามเดี๋ยวเพิ่มล้างน้ำให้เพิ่มก่อน ล้างในนี้เลย คนมีหัวนี้แล้วเราได้สุดนี่ แต่ว่าหัวบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
พอดีแล้วซัมนี่
ตรงคอมันไว้ นี่จ้ะ เอากู บ่ได้น้ำเต็มคุม เอาละ
งมเบิ่งก่อน
น้ำท่วมมัน
มาขี้หิน
ปลามันเน่าซะ แล้วตัวนี้เครือใหญ่แฮง นี่ ตัวหัวมันบ่ใหญ่ปานใด
เดี๋ยว
มันใหญ่แต่มันทันได้ยาวเนาะ
เบิ่งตัวนั้นก่อน
พี่น้องเบิ่งเครือมันนะ
อันนี้ได้ซะบ่มีบ่
นี่เบิ่ง เครือมันจนอยากซ้ำนิ้วมือ
เดี๋ยวนี้ได้ใส่ตัวนี้ดิ
แม่นเบิดสองเครือเลยนะ
หัวเก่าหรือหัวใหม่
ไม่ไม่ใช่ว่า อย่าคือไม้นี่แหละ พุนไม้ทั้งหลัง
เหม็นขี้ดินเน่านี่
มันเน่าเนาะ พุนหัก
เอาออกได้เลย
มันทันได้ยาวลงมาทางกระปุ่มปุ๊บ
เอาให้เรียบ
แม่ ใหญ่อยู่ว่าสัตว์นี่ อุ้ย
อุ้ย
นี่
อู้งาม
อุ้ยสูสีกัน งามเลยขาวๆนี่จ้ะ มันนกกำลังสิพอต้มแล้วสิเมื่อได้แหละขุดอีกประมาณสองขุม นี่ ทุกคน มึงได้สูตร
ป้า
เอาเสาดินออกดู
อืม ยังหน่อยหนึ่ง
โอ้ยังไม่นึง อุตส่าห์เฮ็ดจุกๆนี่แหละ เป็นหัวที่ยาวแฮง
แล้วก็เหงาที่หลายหัว
เหงาเลยได้ได้สามหัวเลยเนาะ สามสี่อันจ้ะเลิศเลิศ พอต้มแล้ว
บนตัวนี้
ออกมาแล้ว แต่ปลา หัวกะเต็มอยู่แถวมันนี่ มึงเนี่ย อันนึงนะโงนฝนอันนึงนะแดดก็อยากออก งู
อุ้ยอุ้ย
ยุ้ยซ่า
คอใส่
โอ้ย เดี๋ยวสิเอามาล้างน้ำเนาะนี่ดิ เออถือว่าได้หลายเติบอยู่ประมาณถ้วยบักใหญ่หนึ่งเบิ่งในเฮ็ดกับมุน มาสูบน้ำล้างพี่น้อง ถอยหลังไปเนาะ เหนื่อยเด้ ไปล้างน้ำให้น้ำบุรีวะ โอ้วังกี้นี่พ่องู ดีที่เป็นงูแม่ซอย
ยังค่ะน้อง
คนเมื่อย เขาเลยบอกเอาหาแนวใส่วะ แล้วว่ากระทังนั่นนี่นะ คือมาใกล้ หลอดแหละ
ยังสูบไปเรื่อยๆ
อย่าหลังคักเลย
มันดินเหนียวละอัน
จะสุกค่ะ
มันสูบช้าๆเอาก็ได้ค่อย
ตะกี้กอกนี่นะพูดถือคือกัน มีแต่ขี้ตบออกเราแอกเลย
ให้เอาหัวเก่าอันนี้
หัวเหี่ยว ตะกี้มันบ่ได้เลยย่านบ่พอตก ถิ่มรถบัดนี้นะ
ไป
งัวกินสิบ่ตายบ่
กินบ่
มาพอล้างแล้วแค่เขาเบิ่งไกลแล้วมันงามๆ ตอนนี้ก็คือมันอยู่ตอนคุดขึ้นมาออกรอบแอกแรกอยู่ โอ้ล้างแล้วละขาวอ่อนพอนี่พี่น้องนี่ ได้ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะพอดีต้มแสบซ้ำนี่ คุดเมื่อยหนึ่งผู้ได้นี่ ล้างน้ำแล้วเขาก็ใส่กระตามือจ้ะ นี่ <coughs> ถ้าได้แต่ซ้ำทางนี้คู่อันนั้นก็คือสีดี นี่ใส่นี่นะพอดีเนาะนี่ หัวใหญ่ทั้งนั้น เขาเจ้าขายแพงเลยพี่น้องอันหัวหนึ่งเนี่ยเขาหักเป็นสามท่อนเนาะ เขามาลงในตลาดนะเก้าบาทจ้ะ หากินยากประมาณท่อนสั้นๆประมาณสามนี้แหละคือนี่หักสองท่อนแล้วก็อีกท่อนหนึ่งพอดีเก้าบาท
มันแซงนะโลละร้อยบาทเขาขาย
อันนี้แหละ เรียบร้อยป้าตั้งแต่ ประมาณบ่ายโมงกำลังสีขาวสองโมงเนาะตอนนี้มันก็สองโมงกว่าพี่น้องกำลังเข่าสามโมงแรงแล้วเดี๋ยวสิขึ้นมาหาเมียนเฮือนก่อนบัดที่นี่เอามาลาเราเมื่อก่อนแล้วเนาะเฮ็ดก็ได้แต่สองดอกนั่นแหละสุดท้ายก็ใส่กระตามาแล้วมันก็ มันทับแตกถิ่มเบิด เดี๋ยวสิเมื่อหาเฮ็ดหวานละเด้อเนาะสิได้ขออนุญาตลาแล้วขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สวันแน่เด้อเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปเราสบายดี
สบายดีเด้อ
พอกันคลิปหน้าไปเบิ่งคลิปให้สวันซื้อในเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ผ่านเวลามันนับเท่าใดแล้ว
ทางหน้านะสามพันแปดร้อยทางหลังนะสามพัน
ก็นับ สามพัน แล้วก็ถือว่าไวอยู่เหลืออีก หนึ่งพัน สุดท้ายค่ะถึงจะผ่าน ด่านที่สองเนาะเอาใจซอยนางในเด้อพี่น้องไปเบิ่งคลิปให้นางแน่เนาะ
ป้าคือตัดแมวสองตัว
อันนี้ก็ทีมเลี้ยงงัวค่ะ นอนโกโบเกเวอยู่เลี้ยงงัวแบบสำบายแฮง อันนั้นก็จะเป็นสาวบุญ สบายดี เอ๊ อันนี้เดสอะ เอากระมูถ่ายเลย เออ ค่อยถ่ายต่อกันเลย งงแล้วทำไมงงจัง